วันนี้เราไม่ได้มากระชิงแต่เราจะมาสุ่มกาชาเจ็ดบาปนะครับ collabo กับเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ เราจะตามหาร็อกซี่และก็รูเดียสนะครับสองตัวหลักนะครับที่อยากได้ร็อกซี่ตอนนี้ยังไม่มีนะ แต่ว่ารูเดียสเราอยากได้สองบอลก็คือเราเราต้องการเวลเวลสี่เลย แต่มันยากนะ แค่สี่ครั้งอาจจะได้เวลสี่มันเป็นไปได้ยากมาก มันเรามาลุ้นกันนี่เปิดมาจังหวะแรก มันคลิปจังเลย สีฟ้าอีกคลิปนะเอาคลิปเรียบร้อยสวัสดีครับน้องเกลือเกลือเกมเกลือเกลือกาชาเกลือเกลือโอแพ้อีกเฮ้ยแพ้อีกโอ้ยแพ้อีกโอ้ยตายแล้วตายแล้วหนู อือหือสีทองอย่างเดียวอือหือกลิปแถวบ้านลิกลิปอือหือไปกันต่อดีรออะไรอ่ะอันนี้สุ่มสิบตัวไม่ได้ฮะอันนี้เป็นตั๋วฟรีนะที่มันแจกแล้วเราจะมาสุ่มอีกหกสิบเพชร Let's go Let's go หุยหุยป่ามาหุยเอสคาดอร์มาชั่วดีตัดกระแสลมอย่างหล่ออย่างหล่อมาแล้วชิงยิงเลเซอร์ปิ้วมาแล้วชวบนี่การันตีแน่นอนหนึ่งอันนะครับมากสุดสามอันอาจจะสองแต่หลักๆส่วนใหญ่จะเป็นสองถ้าเอสคาดอร์มานะเท่าเท่าที่เคยเปิดมานี่ไม่ได้ยอมแพ้แต่แค่มาโชว์เท่เฉยๆนี่ดวงอาทิตย์สาดส่องนี่ปุ่มบิชบอกเลยช็อตนี้มาดูกันว่าได้เท่าไหร่ได้สองจริงด้วยอือหือ come on เข้ามาเข้ามาเลยไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับนี่เรโมไทซูฮิวโก้อะเฮ้ยเฮ้ยโอ้รูเดียส come on Bramos Bramos ได้แล้วเว้ยหนึ่งได้แล้วหนึ่งซีรีส์นี้ยังไม่จบถ้ายังไม่ถึงสัปดาห์หน้า
任せてください。
โอ้บรามอสตามหาอีกหนึ่งตามหาอีกหนึ่งโอ้โหเอาเว้ยเปิดหนึ่งได้ถึงสองเปิดหนึ่งได้ถึงสองครับน้องๆบราโมสไปต่อไปต่อโอ้โหคลิปจังหน้าใส่เชียวโอ้ยไม่แพ้ไม่แพ้ก็ยังมีลุ้นอยู่นิดหน่อยเล็งปืนมาแล้ว <laughs> ทำซาวเองเลย โอ้โหสีฟ้าเกลือจบครับ จี จี บูม อันนี้ไม่ได้แน่นอน ถ้าจบแบบนี้ไม่ได้แน่นอน ถ้าไม่ชนะ มันต้องชนะทางเดียวเมื่อกี้ อื้อหือกรีบ กรีบ แต่ก็โอเคแล้วได้สองแล้ว เราต้องตามหาล็อกซี่อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวพระเอกอีกตัวหนึ่ง เราจะเอาสองบอลเพื่อ passive นะ นี่อัพเต็มแล้วเรียบร้อย เหลือแต่แค่ใส่ แฟร์เราไม่เติมนะครับ เพราะมันแพงมาก เจ็ดร้อยอ่ะ ชุดหนึ่งเจ็ดร้อยอ่ะ สองสามชุดอ่ะ โอ้โห พันกว่าแน่นอนอ่ะ นี่เวลสาม แล้วเจอกัน วู้ มีความสุขเว้ย บราโวส